สวัสดีค่ะ ผม number 148ล็อตเดือนกรกฎาคมครับ แต่บอกเลยว่าคลิปหมามีตอนนี้อัดสต็อกไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนที่ผมออกอากาศอ่ะ ผมคิดว่าผมอ่ะน่าจะมีบ้านไปแล้วแหละ ไม่รู้เพื่อนๆจะได้มาเจอผมที่ฟาร์มหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ออกเทปไหน เรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่ให้หมามีเชอรี่เป็นคนมาเฉลยดีกว่านะครับ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ และแน่นอนรายการ ChinInfo ค่ะ เหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้แบกเยอะไม่ค่อยไหว เพราะฉะนั้นคลิปไหนที่มีกิจกรรมอะไรเยอะๆ ก็ขออนุญาตเก็บน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน
1 minute 37 seconds later.
มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เอาเป็นว่าใช้คำว่าแนะนำละกัน แล้วก็เพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะคะ จริงๆมีคำถาม มาทางพี่เยอะมากสำหรับพวกวัสดุปูกรงต่างๆ ที่ใช้ในการเลี้ยงชิน ว่าใช้อะไรดีแบบไหนปลอดภัย เลี้ยงยังไงดีต่างประเทศเลี้ยงยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะมาพูดคร่าวๆให้ฟัง แต่ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าจริงๆตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นคนแนะนำให้เลี้ยงกรงแบบที่มีลิ้นชัก พี่ไม่ได้พูดว่าเป็นกรง custom เป็นกรง R5 R6 หรือเป็นกรงยี่ห้ออะไรนะคะ
No.
อะไรก็ได้ แต่สิ่งที่พี่แนะนำเนี่ยพี่จะแนะนำให้เลี้ยงกรงที่มีลิ้นชัก เพราะฉะนั้นกรงที่มันไม่ได้มีลิ้นชักในการทำความสะอาดอะพี่จะไม่แนะนำให้เลี้ยงกรงแบบนั้นเลย คือถามว่าเฮ้ยแบบทำไม บางคนจะแซวพี่ว่า เพราะว่ากรงมีลิ้นชักมันแพงกว่าใช่ไหมล่ะเลยแบบเลี้ยงกรงแบบนั้น คือต้องบอกว่าไม่เกี่ยวเลย ถ้าใครเคยย้อนดูคลิปพี่ที่พี่เลี้ยงชินเมื่อแบบ 20 กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยหนูสังเกตว่าตอนนั้นยังไม่เป็นแฟรี่ชินพี่ก็เลี้ยงกรงมีลิ้นชัก เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ ตอนที่เราเป็นคนเลี้ยงเล่นอะเราลองมาหมดทุกอย่างแล้ว ลองวัสดุปูกรงมาหมดทุกอย่างแล้ว ก่อนที่จะมาตกผลึกได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดทั้งกับตัวเขาเองแล้วกับตัวเรา เพราะฉะนั้นน่ะพี่ก็เลยตกผลึกได้ว่ากรงที่ดีที่สุดคือกรงที่มีลิ้นชัก ถามว่าเพราะอะไรอะยกตัวอย่างง่ายๆนี่ เวลาที่เป็นกรงที่มีลิ้นชักใช่ไหมคะ สิ่งสกปรกอ่ะมันจะแยกจากตัวน้องชัดเจน อย่างเช่นสมมติอันเนี้ยเขากินหญ้า แล้วเขาเขี่ยหญ้าก็ตกลงมาข้างล่าง เขาอึเขาก็ตกลงมาข้างล่าง เขาฉี่ก็มันก็ตกลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่มีอะไรที่อยู่ในกรงที่ทำให้เขามีความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคต่างๆได้ แต่วันนี้ถาดดูสะอาดหน่อยไม่ได้เตรียมกับน้องเขาไว้นะ น้องเขาเก็บถาดพอดี อย่างอันนี้นี่ก็อึแหลกลานเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยอึก็ลงมาข้างล่าง ทุกอย่างก็ลงมาข้างล่างหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมันเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วพอแบบเนี้ยมันจะทำให้การทำความสะอาดง่าย แค่หนูดึงถาดออกปุ๊บ เททิ้งเอาถาดไปล้างก็ได้เลย ซึ่งของพี่อะค่ะ พี่จะล้างถาดอาทิตย์ละ1วัน ส่วนเก็บถาดเนี่ยพี่จะเก็บอาทิตย์ละประมาณ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ2 ถึง 3 ครั้งนะ น้องๆก็จะแบบเป็นคนเก็บถาดเราก็จะคอยเช็คอึอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น แต่ถ้าถามว่าอ้าวแล้วพอเราใช้เป็นกรงที่มีลิ้นชักแบบนี้แล้ววัสดุปูกรงล่ะเป็นแบบไหน อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง ถ้าเกิดไม่งั้นนะคะเราก็ใช้เป็นแผ่นรองซับของสุนัขขนาดก็คือเท่ากับขนาดกรง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว อย่างเช่น 45 60 45 35 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจำไม่ได้ประมาณนั้น เราก็ปูเลย แล้วก็พับมุมให้เรียบร้อย ให้ตัวพลาสติกอ่ะมันไม่ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่เด็กจะดึงมาเล่นได้ พอถึงเวลาเราก็ลวกทิ้งเลยประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงกรงที่มีลิ้นชัก ซึ่งมันมีกรงหลากหลายมากมายเลย เขาก็จะสอบถามว่าแบบเราใช้วัสดุปูกรงอะไร จริงๆมันจะมีวัสดุตัวหนึ่งค่ะ ที่เราจะเรียกว่า Carefresh จริงๆมันคือยี่ห้อแหละก็คือ Carefresh นะคะ Carefresh เนี่ยมันจะเป็นกระดาษอัดก็คือเป็นเยื่อไม้ใช่ป่ะเหมือนกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยกระดาษอัดแล้วก็เอามาปูกรง วัสดุตัวนั้นน่ะคือมันดีมาก เมื่อก่อนตอนที่พี่ใช้กรงแบบที่ไม่มีลิ้นชัก พี่ก็เคยใช้ค่ะขี้เลื่อย แล้วมันเกิดหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมาก เยอะมากจริงๆ จนกระทั่งตอนนั้นอะมันมี Carefresh ตัวนี้เข้ามา พอใช้ Carefresh ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจบหมดเลย แต่ข้อเสียคือ Carefresh แพงมาก ห่อหนึ่งแบบ 300อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ตอนที่พี่เริ่มเลี้ยงกรงที่มีลิ้นชักแบบนี้ครั้งแรกอะตอนนั้นพี่ก็ยังใช้ Carefresh อยู่นะ พี่ก็ใช้ Carefresh ปู 4 มุม เพราะชินชอบฉี่ตามมุมใช่ปะพี่ก็ใช้ Carefresh ปู 4 มุม ตอนนั้นอะยังไม่มีชุ่ม ยังไม่มีน้องมาช่วยทำความสะอาด พอใช้ Carefresh อย่างเงี้ยประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์พี่ทำความสะอาดครั้งหนึ่ง มันก็โอเคขึ้น แต่ตอนนั้นพี่ก็หมดค่า Carefresh เดือนละประมาณ 20,000 ก็เลยรู้สึกว่าจ้างคนน่าจะดีกว่า ถ้าเราต้องจ่ายค่า Carefresh 20,000อะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนมาพอมาจ้างคนเราก็เลยไม่ได้ปูแล้ว แต่ถามว่าเราก็จะชอบเห็นคนใช้ขี้เลื่อยก้านปออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันค่อนข้างอันตราย เอาก้านปอก่อน คือก้านปอเนี่ยไม่เหมาะกับชินชิล่าเลย จริงๆมันเคยมีเคสหลายเคสมากๆที่
No.
ชินกินก้านปอ แล้วก้านปอมันไปอุดตันในลำไส้แล้วเกิดเป็นอึแพ็ค ลำไส้กลืนกัน แล้วก็ต้องผ่าตัด มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมาก รวมถึงเคยมีเคสที่แบบเหมือนเขาเลี้ยงชินนะคะ แล้วก็คลอดลูก แล้วลูกก็อยู่ที่ก้านปอ แล้วเด็กเนาะมันก็ยังไม่รู้เรื่องอ่ะเขาก็กินก้านปอลงไป แล้วก็ติดคอ อันนี้ก็คือมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน คือถามว่ามันเป็นแบบนี้ทุกเคสไหมไม่หรอกแต่สำหรับพี่อะไรที่มีความเสี่ยงพี่ไม่เอาเลยพี่ยอมจ่ายเงินแพงให้เด็กปลอดภัยดีกว่าเลี่ยงให้ใช้ของถูกเพื่อที่ให้เด็กมีความเสี่ยงอันนี้สำหรับพี่อ่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เลื่อยขี้เลื่อยเนี่ยเราตอบได้ไม่ 100% ว่าไม่ควรใช้ต้องใช้แบบนี้ดีกว่าต่างประเทศจริงๆแล้วก็มีการใช้ขี้เลื่อยนะคะแต่ฟาร์มหลักๆใหญ่ๆจริงๆที่พี่ไปเยี่ยมมาฟาร์มเพื่อการพัฒนาฟาร์มเพื่อประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่อะเขาใช้กรงที่มีลิ้นชักหมดเลยแล้วเขาจะไม่ใช้ขี้เลื่อย
No.
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของขนขี้เลื่อยบางครั้งมันไปติดตามขนค่ะแล้วมันทำให้ต้อง groom หรือว่าติดเป็นสังกะตังมันเลยทำให้การดูแลเด็กๆเพื่อการประกวดมันยากขึ้น อันนี้คือสำหรับที่ต่างประเทศคือต่างประเทศเนี่ยยังมีบางที่ที่ใช้ขี้เลื่อยบ้างด้วยผลต้องบอกแบบนี้ขี้เลื่อยอ่ะมันไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราแต่มันไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยต่างประเทศเนี่ยที่เขาใช้ขี้เลื่อยเพราะว่าบ้านเขาอากาศแห้งแล้วก็หนาวเขาเลี้ยงในโรงเรือนที่เป็นระบบปิดก็จริงอยู่แต่เขาไม่ได้มีแอร์นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็คือต้องเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมมันเข้าอากาศมาระบายเพราะฉะนั้นฝุ่นของขี้เลื่อยเนี่ยมันก็จะปลิวออกไปข้างนอกได้รวมถึงพออากาศมันไม่ได้ชื้นแบบบ้านเราเนี่ยการหมักหมมของขี้เลื่อยมันก็จะน้อยลงต่างประเทศก็เลยเห็นการใช้ขี้เลื่อยในบางที่บ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราเลยจริงๆเนี่ยที่ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้ขี้เลื่อยหลักๆเลยด้วยเหตุผล3อย่างอย่างที่1ก็คือขี้เลื่อยฝุ่นเยอะ คือมันจะทำให้เด็กๆเป็นตาอักเสบได้ง่ายมากคือชินชิล่าเนี่ยบางครั้งเขานั่งนอนหรือแบบนอนหลับอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้หลับตานะบางครั้งเราเอาทรายให้เขาอาบอะเราเผลอๆทรายเข้าตายังมีตาอักเสบเลยแล้วถามว่าการที่เขานอนคลุกกับขี้เลื่อยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เด็กๆตาอักเสบได้เหมือนกันคำว่ามีโอกาสไม่ได้หมายความว่าเด็กๆทุกตัวต้องเป็นแต่อย่างที่พี่บอกถ้าสำหรับพี่แค่มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงคือพี่ไม่เอาละอันที่หนึ่งอันที่สองอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยมันร้อนชื้นเพราะฉะนั้นการหมักหมมของขี้เลื่อยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วกว่าพอมันเกิดขึ้นได้เร็วกว่าทำให้การติดเชื้อของชินชิล่ามันเกิดขึ้นได้เร็วไม่ว่าจะเป็นเด็กๆท้องเสีย หรือแบบ ช่วงที่เขาฮีทก็ทำให้การติดเชื้อที่มดลูกได้ง่ายเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่3ก็คือขี้เลื่อยอ่ะมันฟุ้งกระจาย เต็มห้องด้วยความที่มันเป็นฝุ่นไม้เพราะฉะนั้นภูมิแพ้ที่จะเกิดสำหรับเราที่เราเป็นคนเลี้ยงอ่ะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงกว่าการที่เราเลี้ยงกรงแบบมีลิ้นชักที่มันไม่ต้องมีความเสี่ยงใดๆเกิดขึ้นแล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะส่วนท่านใดจะตัดสินใจเลี้ยงอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดหรือถูก 100% มันอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงแล้วเราโอเคไหม การเลี้ยงแบบนี้แล้วมันปรับกับเราแล้วมันแบบสะดวกหรือเปล่าเอาคำว่าใช้สะดวกของเราเป็นที่ตั้งแต่ก็ให้ปลอดภัยสำหรับชินชิล่าด้วยเหมือนกันเป็นแบบนี้น่าจะดีที่สุดยังไงคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย